ฮัลโหลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับผม เป็นจังได๋โศกหมานบ่ครับ
เว้น29ไว้ก็ออกอีหลี
เว้น29แม่นบ่ครับ
โอ้ยเลขนี่เป็นเลขตายตัวยัง29เขาก็ขายประมาณ เลขยังเลขวันเกิดของมัน ลูกเจ้าก็ได้
ครับ
ทั้งวันนี้ เงินไหนแค่ ที่ หาหาง
โอ้ได้แล้วบ่ครับคำนวณออกมาเรียบร้อยแล้วบ่ครับงวดนี้ วันที่16กรกฎาคมนี่
แม่นครับ
โอ้คือได้แนวทาง มาฝากพี่ฝากน้องดีแท้หัวปีต่องวดเลยครับแม่นบ่ครับ
ว่าจะเลขออกไง
ว่าแต่เลขออกได้รถแม่นบ่ครับ
แม่น วันเมื่อกี้มันประมาทพักโพดว่าจะเล่นแต่19โปโลวะ ออก29เลย
<laughs> เล่นแต่19เนาะ
เลขของอาจารย์น้องให้ก็โอ้คักเกือบอยู่
เขาอยู่ข้างเพิ่นก็ได้เส้นน้องค่ายเขาอยู่ครับ แต่ว่าก็ ผมกับบ่ได้เล่นน้ำเพิ่น แต่ก็ให้พี่น้องผู้เพิ่นเบิ่งผู้เพิ่นชมก็สิให้เพิ่นก็สิถืออยู่ดอกตี้ บางคนบางท่านนะครับ
แม่นแม่นแม่น เอาของผมเด้อ
ครับเป็นจังไดงวดนี้
งวดนี้81
บนบ่ครับ
บนล่างคือเก่าล่ะ
บนล่างครับ บนล่าง
81
สองตัวสามตัวสามตัวบ่มีบ่ครับ
สามตัว สามตัวเดี๋ยว อีกเก็บ ที่หามือกัน
โอ้ เอา81ไปก่อนแม่นบ่ครับ
แม่น เอาเลขย่างมันเลยเอาเลขย่างมันไปก่อน
81
41
41
61
61
01
01
21
21
ครับ ก็เป็นตัวเน้นๆ 41
ตัวเน้นตัวหนักตัวเน้นตัวหนัก1 41กันบ่ครับ
41ตัวเดียว
ตัวเน้นขีดเส้นใต้นะครับ41นะครับ นี่ครับ สำหรับอาจารย์เซียนหนุ่มอุดรธานีเพิ่นนะครับ เพิ่นให้แนวทางมาดีๆนะครับ
แต่เบิ่ง เลขอาจารย์น้องค่ายก็มีส่วนกันดีกว่า
ครับเพิ่นสิส้นกันบ่ติ คือให้มาก่อนหมู่นี่ บ่ได้ลอกเลียนหมู่แม่นบ่ครับบาดนี้เพราะว่าให้ก่อนหมู่แล้วเนาะ
เฮ็ดคือเก่าบ่ได้ลอกเลียนแบบผู้ใดผู้ใด
ครับแต่ว่าสูตรบางท่านอาจจะมาคือกันจังซี่เนาะครับเนาะก็บ่ว่ากันเนาะครับ
คืองวดเมื่อกี้มันชนกันกับเลขของอาจารย์
ครับ มันส้นกันก็บ่ได้ว่ากันดอกเพราะว่า ปกติแล้วมันก็ คำนวณตาม วันที่หวยออกมันบ่ครับนี่คือจังใดนี่
แม่น แม่นครับ
ออกวันศุกร์มันบ่ครับ
งวดหน้าออกวันศุกร์
งวดหน้าออก
งวดหน้าที่มี6
ออกวันศุกร์วันที่16
1ก็ได้แม่น
ครับ
แล้วเลขวิ่งนี่เลขวิ่งผมมีอยู่แต่ยังบ่ลงดอก
บ้านให้ติ
แม่น
เอาเป็นคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ให้มา บนล่างเลยบ่ครับนี่81
แม่น
41 41นี่คือตัวเน้นตัวหนักมันบ่ครับ
แม่นครับครับอย่าลืมกลับนำเด้อบอกกันแน่
อย่าลืมกลับด้วยนะครับ
มันจะเป็นเลข10ครั้งนะ
ครับ บนล่างเลยเนาะครับเนาะ
ครับผม
อย่าลืมกลับ ติดหนึ่งไม่อยู่ เดี๋ยวมี81 41 61 01 21แม่นบ่ครับอาจารย์
ครับผม
โอ้ครับพี่น้องเอ้ย งวดวันที่1โอ้งวดวันที่16กรกฎาคมนี่ ทางอาจารย์เซียนหนุ่มอุดรเพิ่นนี่ให้มานะครับติดหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
ให้ก้อนหมู่เลยว่าจะไป
ให้ก้อนหมู่ให้ก้อนหมู่เลยบาดนี้
แม่นมาพูดนี่ให้ก้อนหมู่ผู้ใดให้มีคนให้ก้อนไป
ครับเดี๋ยวนี้บ่ทันมีผู้ใดมาเว้าสู่ฟังอยู่ครับอีกประมาณจักมื้ออื่น เซียนซาอูก็ยังนิ่งอยู่
อันอย่าลืมติดตามของอาจารย์น้องให้ให้เด้อ
ครับครับ
เบิ่งคลิปอยู่มื้อบางแรงยังบ่มีนะก็เลยว่า
ปล่อยออกไปแล้วปล่อยออกไปแล้วครับเบิ่งได้เลย
บ่อนของอาจารย์น้องให้ไหม
โอ้ครับยังบ่ทันได้ครับเดี๋ยวสิ ติดตามให้มาให้เบิ่ง ว่ามันสิเข้ากันบ่
อยู่ปั๊มเพิ่นถามนี่เพิ่นเขาเจ้าสิหลาย
ครับ
แล้วเพิ่นบ่ฮู้จักนะเลยว่าเดี๋ยวสิติดตามให้ครับ
โอ้
เด็กน้อยอยู่ปั๊มเขาเจ้าเล่นคักนี่
โอ้เขาเจ้าตามเซียนซาอูแม่นบ่อ๋อเซียนหนองคายแม่นบ่ครับเซียนหนองคายเนาะครับขออภัย
แม่นเขาเจ้าสิตั้งแต่พุ่นละ ก่อนงวดที่5พุ่นน่ะอิหยัง
โอ้
ครับผมก็เบิ่งนำอาจารย์นี่ล่ะ
ครับ
ผมก็เลยไปเปิดให้เขาเจ้าเบิ่ง
ครับ
เจ้าก็ซื้อมันก็บางเทื่อก็ชนกันนะครับของผมน่ะ
ครับ
แต่งวดนี้ของเรามี19มาก็เรากลม19ปั๊บ เราก็นำเลยทั้งนั้น
ครับ
แต่ว่าเขาเจ้าก็ซื้อเบิดตัวของเราน่ะ
โอ้
เขาเจ้าก็ซื้อบนล่างจังซี่นะเขาเจ้าเลยว่า
ครับ
อันอาจารย์ตามให้เด้อ
ครับเดี๋ยว คาดว่าสิบ่ถึงวันที่3ที่4ดอกที่5ดอกคือสิได้น้ำเล่าอยู่ เซียน อาจารย์เซียนหนองคายนะครับ
ครับผม
ครับ
ยังไงก็ขอบคุณหลายๆนะครับบอกเพิ่นเน้นแน่
ครับผมสำหรับอาจารย์นี่ติดหนึ่งนี่มั่นใจซ้ำใดครับผมก่อนสิจบ
บ่วันหนึ่งนี่ ห่วยวันคัดคือว่าเมื่อกี้นี่มาเก่ามันบ่ล่ะ
ครับ
ของผมมาเก่าเลย1กับ9แล้ววิ่งหนึ่งวิ่งผมวิ่งหนึ่งหมดล่ะ
ครับ
มันออกแล้วก็ไปเน้น11กับ49
ครับ
ผม แต่มันออก49ก็สิพอ มีแห้งขิ้งอยู่
ครับ
แต่วันนี้วิ่งหนึ่งก็ล่ะอาจารย์บนล่าง
ได้วิ่งโอ้วิ่งหนึ่งเลยเนาะ
วิ่งหนึ่งนี่ก็ล่ะ
วิ่งหนึ่งเด้อพี่น้องครับ
ลองเบิ่งก่อนเดี๋ยวมันฝันกิ่ว
วิ่งหนึ่ง บ่รอครับ วิ่งหนึ่ง งวดเมื่อกี้นี่อาจารย์ให้ติดเก้าหลายมันว่ามีตัวใดนะก็เหรอเลขติดอาจารย์งวดว่าหันมื้อวานงวดมื้อนี้ ฮะ
49มี49 19
ครับ
90จ้ะ
ครับ 90
งวดก่อนเนี่ย
ครับงวดมื้อนี้ละงวดที่ ออกมื้อนี่ไหม
อันละ
ครับ
อันละงวดนี้ละ
ครับ
งวดที่ออกอัน29นี่แหละ
ครับโอ้เก้ามาแห้งอีหลีตัวละเนาะเก้าติดอีหลีเว้ย ผมว่ามันเรียกสิบ่ติดเก้า
อันเลขติดเจ็ดนี่มันมีอยู่เจ็ดนี่แต่มันเป็นห้าแถวพุ่นน่ะมันหลายตัว มันมีเจ็ดมีสองมีเก้ามีหนึ่งมีศูนย์จังซี่นะ
ครับ
มันเข้าบนล่างนี่แต่มันหลายตัวผมก็เลยบ่มัก
ครับ
เลยตัดออกเลยอันนี้แต่เก้าตัวเดียว
ครับ
เหลือ19แล้ว เอาจังได๋
ครับ
เดี๋ยวผมจะลงอีกเด้ออาจารย์เด้อ
ครับครับขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผมที่ให้แนวทางนะครับ
ครับผมให้สู้ให้มันทุกคนนะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ ก็นี่แหละครับสำหรับแนวทางของอาจารย์ เซียนหนุ่มอุดรนะครับเพิ่นก็ให้ก้อนหมู่เลยว่าซั่น ให้ก้อนหมู่แล้วเราก็ถามมาเบิ่งหมู่ว่าหมู่สิมี แนวทางมาคล้ายๆคลึงๆกันบ่ว่าซั่น ลาวว่านะครับ นี่ครับ ก็ตามนี้นะครับเด้อ สำหรับในคลิปนี้นะครับ คลิปต่อไปก็ไปติดตามลาวอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าลาวว่าจะให้อีกรอบหนึ่ง ซึ่งรอบนี้เป็นรอบต่องวด ลองเบิ่งก่อนนะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 นะครับ พี่น้องก็พิจารณาไว้นะครับ หามักหาชอบตามอาจารย์เซียนหนุ่มอุดรนะครับ นี่ครับ สำหรับแนวทางตัวเลขนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเฮฮาพารวยนำแน่เด้อครับ กับพี่น้องทางเฟซบุ๊กก็มีเพจเฮฮาพารวยอยู่ครับ ให้พี่น้องโชคดีกันสุผู้สุคนครับ ครับ สวัสดีครับ พี่น้องทางเฟซบุ๊กก็มีเพจเฮฮาพารวยอยู่ครับ ให้พี่น้องโชคดีกันสุผู้สุคนครับ ครับ สวัสดีครับ